แล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด อันนี้มันเป็นเรื่อง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่ องคุลิมานโจร ที่ถือมีดดาบวิ่งตามเราเห็นตามภาพตามผนังโบสถ์ วิ่งวิ่งวิ่งถือดาบไล่แล้วก็มีพวงมาลัยที่เป็นนิ้วมือผูกคอ โจรมีหนวดเครารุงรัง เขาเปรียบเทียบพระองคุลิมานโจร วิ่งตามพระพุทธเจ้า ในนั้นก็กล่าวว่าพระองค์ใช้อิทธิพิสังขาร แต่ถ้าเราดูแล้วคงไม่ใช่หรอก คงเป็นเรื่องการโต้ตอบวาจากันหมายถึงวิ่งทางจิต ทางกายนะไม่ได้วิ่งอ่ะพระเจ้าวิ่งไม่ได้เหาะไม่ได้ก็เดินธรรมดานี่แหละ แต่พระองค์ตอบ ดูก่อนองคุลิมานเราหยุดแล้วสมณะหยุดก่อนหยุดก่อน เราหยุดแล้วองคุลิมานแต่ท่านนะยังไม่หยุด ไม่หยุดอะไรยังเดินอยู่ เราหยุดทำบาปทั้งปวงแล้วเราหยุดเวียนว่ายตายเกิดแล้วเราหยุดเกิดแก่เจ็บตายแล้ว เราหยุดราคะโทสะโมหะได้แล้ว เราหยุดในการเกิดในกามภพรูปภพอารูปภพได้แล้ว เราหยุดในการอาฆาตพยาบาทยองเวรได้แล้ว เราหยุดทำบาปทั้งปวงแล้วแต่ท่านสิ ยังไม่หยุด แค่นี้ สติสัมปชัญญะขององคุลิมานก็เกิดเลยโอ้ เรายังทำบาปคือวิ่งไล่จับบาป ทำบาปทำชั่วสั่งสมบาปสั่งสมชั่ว แล้วเราหยุด แต่ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่หยุดแล้วจากการไม่พยาบาทไม่อาฆาตไม่จองเวรไม่เวียนว่ายไม่ตายเกิด ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ไปไม่มา พระองค์หยุด เราจะเรียนรู้เรื่องการหยุดจากพระองค์ดีกว่าก็เลยวางบาปวางดาบ จะหยุด วางดาบก็คือหยุด คำว่าหยุดคำเดียวเนี่ย มันเป็นคำที่ลึก เหมือนเราอะ ขับรถถ้าเรายังไม่หยุดเราจะเหนื่อยไหม ทำผิดถ้าเรายังไม่หยุดทำผิดเราจะชั่วร้ายอีกต่อไปไหม เหมือนทรัพย์ที่เรามีเรายังไม่หยุดในสิ่งที่เรามีมันจะไปเรื่อยไปใช่ไหม เหมือนอาหารเราต้องหยุดกิน กินแล้วก็ต้องหยุด เหมือนหนังมันต้องหยุดเราเคยเห็นหนังมันมีหยุดไหมหยุด ทุกอย่างมันมีการหยุด หยุดแล้วสงบไหมสงบแล้วเย็นไหมเย็น แข่งกีฬามันก็ยังมีการหยุดการจบ ชีวิตมันก็ต้องมีการหยุดการจบจะหยุดแบบไหนเท่านั้นเอง จะหยุดแบบติดคุกติดตารางจะหยุดแบบ หนังจะหยุดแบบ ตัวโกงติดหรือตายโหงติดคุกติดตารางตัวแดดแดดติดคุกติดตารางหรือตายโหงหรือจะหยุดแบบให้อภัยขออภัย มันก็มีการหยุด ชีวิตคนก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่หยุดเลยเนี่ย มันจะทุรนทุรายทั้งปีทั้งชาติหาความสุขไม่ได้ความสุขอยู่ที่การหยุด ถ้าเราหยุดบ้าง พอหยุดก็หยุดเถอะ อย่าทุรนทุรายให้มากเลย คนที่ทุรนทุรายคือหาความสุขไม่ได้ ทุรนทุรายในด้านจิตใจไม่ใช่ทุรนด้านร่างกายร่างกายต้องทำไปตามหน้าที่ ทำงานทำการประกอบอาชีพเป็นสามีภรรยาบุตรีบุตรตาทำอะไรไปตามหน้าที่ แต่เราต้องพอแล้วหยุดพอในสิ่งที่มีพอแล้วหยุดหยุดแล้วพอ พอแล้วหยุด ถ้าหยุดแล้วมันมีความรู้สึกว่าสุข เราหยุดพักอยู่ใต้ต้นไม้เราวิ่งเหนื่อยๆวิ่งตามวัวตามควายตามคนตามลาภตามยศตามสรรเสริญเนี่ยถ้าเราไม่หยุดใต้ต้นไม้ ที่ร่มเย็น ลำบาก ไปยืนกลางแดดไปหยุดกลางแดดก็ไม่ได้ คนไปหยุดกลางแดดนี่ร้อนไหม ไปหยุดต้องมีร่มเงาให้หยุดร่มศีลร่มธรรม ร่มพอร่มประมาณ เห็นไหมถ้าหยุดโดยยังไม่ประมาณหยุดยงไม่พอหยุดยงยังไม่มีมันไม่ได้คนต้องมีแล้วหยุดหยุดแล้วมี ถ้ายังไม่มีแล้วเสือกไปหยุด มีเรื่อง มีแล้วต้องหยุดว่าพอมี เห็นไหมว่าพอมี พอมีเสร็จแล้วยังพอดี <coughs> พอดีดี พอดีเสร็จแล้วยังพอเป็น เป็นอะไรเป็นไปได้อยู่ แต่ถ้าเกินไปอ่ะเขาเรียกโลภตะกละตะกูมตะกาม แต่ถ้ายังไม่มีแล้วหยุดล่ะ ขี้เกียจ โง่ ก็มันยังไม่มีอะไรเลยอ่ะความรู้ยังไม่มีทรัพย์ยังไม่มีสุขยังไม่มีบ้านรถยังไม่มีอะไรยังไม่มีอ่ะ ไปหยุดก่อน ไม่ได้ มันต้องมีแล้วหยุด เหมือนพระองค์มีบารมีจบ มีแล้วเต็มที่แล้วมีธรรมแล้วพระองค์ก็หยุด หยุดการเวียนว่ายตายเกิดพระองค์มีธรรมเต็มแล้ว มีธรรมที่สั่งสมไว้เต็มแล้วก็หยุด เต็มของพระองค์คือเต็มแบบ หุบเหวที่ว่างเปล่าใครเคยไปเหวไหม เพื่อนหน้าผาน่ะไอ้กบเคยไปใช่ไหมอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะตรง เหวอะไรผาเดียวดายไหมมันเหวลึกมากอ่ะ เหมือนหยุดชีวิตไอ้คนที่มันไปหล่นก็ไปหยดจบลงตรงหน้าผานั้น หน้าผาที่ว่างเปล่านั่นคือการหยุด ถ้าไม่หยุดตายตายก็หยุดหยุดลมหายใจ หยุดแบบว่างเปล่าไม่ใช่หยุดแบบกองข้าวเปลือก ถ้ากองข้าวเปลือกมันยึดว่าของเรามันยึด มันได้ไม่หยุดมันยึด ยึดกับหยุดนี่ต่างกัน หยุดแปลว่าว่างเปล่าเหมือนเหวที่กว้างใหญ่ไพศาลเวิ้งว้าง อะไรถมก็ไม่เต็มอากาศถมก็ไม่เต็ม น้ำถมก็ไม่เต็มต้นไม้ถมก็ไม่เต็ม พอเวิ้งนั้น เวิ้งผาเดียวดายเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก นั่นแหละคือหยุด หยุดอยู่ในความเวิ้งว้าง มันกว้างมากอะไรถมก็ไม่เต็มอะไรใส่ก็ไม่เต็ม ต้นไม้ใส่ก็ไม่เต็มหินใส่ก็ไม่เต็มมันไม่เต็ม เพราะมันเต็มแล้วไงมันเต็มด้วยอากาศที่หยุด อย่างนั้นก็เรียกว่าหยุด หยุดแล้วเต็มถ้ายังไม่มีแล้วไปหยุดไม่ได้ต้องให้มีการมีจริงๆมันต้อง มีว่างมีกว้างมีสว่างมีสงบถ้ายังหยุดไม่ได้ มันตาแสนพรุ่งนี้ก็จะไปเนี่ย ไปยังหยุดไม่เป็น ไปหาเสียง ไปปรากฏตัวไปให้เขาเห็น กลัวตำแหน่งทายกวัดจะหายถ้าไม่ไปเดี๋ยวคนอื่นก็เอาหมดอ่ะตาแสนไม่ไปไปทีหลังเซ็ตแต่กันเลยมาหาอาจารย์ไม่บ่อยยึดตำแหน่งทายกวัดบ้านโจทย์เซ็ต ไม่ได้นาไม่ได้ตาไม่ได้ชื่อไม่ได้เสียงไม่ได้กินไม่ได้นั่งเป็นหัวโปเขา เห็นไหมพอหยุดไม่ได้ เพราะยังอยากอยู่ อยากมันต้องหามาเติม เพราะไม่เต็มเนี่ย องคุลีมานโจรพอได้ยินคำว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดก็เกิดสติเกิดปัญญาเลย เราจะต้องหยุดทำบาปทั้งปวง หยุด ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งปวงหยุดยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงหยุดถือรูปถือเวทนาถือสัญญาถือสังขารถือวิญญาณหยุดการไปถือเอาอะไรอะไรในโลกว่าเป็นเราเป็นของเราพระเจ้าก็สอนเรื่องนี้ องคุลีมานก็มาดูหยุดที่ตาหยุดที่รูปหยุดที่หูหยุดที่เสียงหยุดที่จมูกหยุดที่กลิ่นหยุดที่ลิ้นหยุดที่รสหยุดที่สัมผัสอยู่ที่กายหยุดที่ใจหยุดที่อารมณ์หยุดหมด เหมือนโลกมันหยุดนิ่งๆอันนั้นคือหยุด แล้วสงบเย็น ถ้ายังวิ่งอยู่ก็ยังไม่หยุด คนถ้าหยุดได้แล้วมีความสุข ความหยุดนี่เป็นแก่นศาสนา แก่นก็คือมีไม้ไผ่ ถากไม้ไผ่หาแก่นนั้น ศาสนาคือแก่นไม้ไผ่หยุดตรงกลาง หยุดตรงกลาง หยุดตรงไม่มีอะไรเพราะมันมีซะเกินมีแล้วมีแล้วก็วางมีแล้วถ้ามีแล้วแบกมีอวดมีถือมีหลงมีบ้ามีโชว์มีเป็นตัณหา มีแล้ววางมี มีแล้วขัดเกลามี มีแล้วรู้ว่ามีแล้วเป็นบันไดมีนะเป็นบันไดของชีวิต แต่ไปถึงจริงๆแล้วมันก็คือความเวิ้งว่างเหมือนกับตาแสนบ้านตาแสนไหมถ้าขึ้นไปตามบันไดใช่ไหม แล้วขึ้นไปตรงข้างบนนั่นน่ะ ข้างบนเป็นอะไรตาแสนต่อบันไดขึ้นไปอากาศไม่มีแล้ว แล้วเวิ้งว้าง มีแบบเวิ้งว้างบันไดน่ะคือ ศีลธรรมทั้งมวลความดีทั้งมวลบุญกุศลทั้งมวลเหมือนบันไดที่ขึ้นไป แต่ถือบันไดไม่ได้มันขึ้นไปที่สูงกว่านั้นไม่ได้ บุญทานการกุศลเป็นเรื่องบันไดที่จะขึ้นไปสู่ความหยุด กันไปกันมากันอยู่ถ้าไม่หยุดมันก็ต้องไปเข้าอีกอะเข้าอะไรเข้าครันแม่อีก ไปเข้าไปทำเป็นหมูก็เข้าครันหมูไปเข้าท้องหมู ถ้าเข้าหมาเข้าท้องหมา ถ้าเป็นไก่เข้าท้องไก่ เป็ดเก่าเป็ดคนก็เข้าท้องคนวัวเข้าท้องวัวท้องควาย ท้องบาปท้องบุญท้องนรกท้องสวรรค์ มันก็ต้องเข้าอ่ะมันต้องเข้าอีกเพราะมันยังไม่หยุด มันหยุดแล้วมันก็หยุด เพราะนั้นคำว่าหยุดนี้ มันกว้างมาก ถ้าเรายังหยุดใจนิ่งๆไม่คิดอะไรทั้งนิดนึง ไม่คิดเราไม่ถือว่าเรามันก็หยุด ไม่หยุดผูกพันกับเขาไม่หวังกับเขาอ่ะ ถ้าไปหวังกับเขาว่าความสุขจะต้องมีเพราะเขามาเติม นั่นคือหยุดไม่เป็น คนเรามันต้องไม่หยุดที่เขาสิ หยุดที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่หยุดที่เราแต่หยุด ที่ถือ หยุดที่ไม่ถือ ไม่ใช่ไปหยุดที่ว่ามีเขามีเท่านี้พอแล้ว เรามีผัวพอแล้วเรามีเมียพอแล้วเรามีบ้านพอแล้วมีรถพอแล้วมีไร่มีนาพอแล้วมีเงินพอแล้วไม่ใช่ ไอ้นั่นไม่มีลิมิตไม่มีขอบเขต แต่มันต้องหยุดที่เราถือ หยุดระวางไว้ จะไปหยุดที่เขาไม่ได้หยุดที่เขามันเต็มไม่ได้ต้องคอยพะเนาพะนอต้องเติมอยู่เรื่อยๆอย่างถ้ามีผัวเมียต้อง เติมใช่ไหม ถามยายนมต้องเติมให้เขาไหมต้องให้เขาเติมให้เองไหม นี่ผัวเมียก็ต้องเติมต้องกังวลต้องหวงต้องห่วงหยุดไม่ได้ทำไมผัวเมียหยุดไม่ได้ มันต้องเหนื่อยต้องคอยประคับประคองต้องคอยเอาอกเอาใจต้องคอยดูต้องคอยแลต้องคอยรักษาต้องคอยห่วงหวงต้องคอยวิตกต้องคอยกังวลเอาไว้มันหยุดไม่ได้ ถ้าหยุดจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องมีหรือไม่มี ในหน้าที่ทางกายเนี่ยมันหยุดไม่ได้ที่พูดถึงหยุดคือหยุดทางใจ เพราะทางจมูกมันก็หยุดไม่ได้มันเข้าออกเข้าออกเข้าออกอยู่ถ้าหยุดก็ลมหมด ทางกายก็เหมือนกันหยุดไม่ได้ต้องกินทางกายเหมือนกันหยุดไม่ได้ต้องเดินทางกายเหมือนกันหยุดไม่ต้องนอนทางใจหยุดไม่ได้ต้องนั่งทางใจหยุดไม่ได้ต้องพูดต้องทำนี่ทางกายทางกายมันทำหน้าที่ของมันไปแต่ทางใจมันต้องหยุดแล้วพอ ลองหัดเล่นๆนะ ลองหัดเล่นๆมาหยุดแล้วพอหัดเล่นๆเนี่ยไม่ต้องหัดจริงๆลองหัดจุดเห็นโทษหมดที่ว่าเนี่ย มันไม่พอเป็นผัวก็ไม่พอเป็นเมียก็ไม่พอ พอได้ยังไงก็ยังอยากจะเอาเมียอยู่ พอยังไงยังเอาผัวอยู่ พอไงอยากเอาลูกอยู่ให้ลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นพอไงยังอยากให้หลานเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงุ่นพอยังไงยังอยากให้ได้นาเขาปีนี้ได้เท่านั้นเท่านี้พอยังไงยังอยาก ได้กำไรเท่านั้นเท่านี้เท่านู้น ถ้าไปเอาเงินพอไม่เปลี่ยน มันต้องมาหยุดที่ใจ ใจพอใจหยุด ทั้งโลกมันก็มีมันของทิ้งไว้ในโลกผัวก็ทิ้งในโลกเมียทิ้งไว้ในโลกบ้านทิ้งไว้ในโลกเงินทิ้งไว้ในโลก งานการสุขทุกข์บุญบาปทิ้งไว้ในโลกหมด ไม่มีใครขนออกไปนอกโลกได้เลย เพราะนั้นถ้าใจหยุดโอ้มันเป็นธาตุที่มันไม่หยุด ธาตุรักธาตุชังธาตุหวงธาตุหวงธาตุทิฏฐิเห็นไหมการบ้านก็มันทิฏฐิมันไม่หยุดนี่ประยุทธ์ก็ไม่หยุดพอ ว่าจะหยุดก็ไม่หยุดสักที7 ปี 8 5 6 ปี 7 ปีก็ยังไม่หยุดเขาก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ทุกวันเด็กน้อยก็ไม่หยุดคนใหญ่ก็ไม่หยุดไอ้เฒ่าก็ไม่หยุดไอ้หนุ่มก็ไม่หยุดเด็กน้อยก็ไม่หยุด เลยไม่มีใครหยุดเลยคนนี้ เหมือนพระยังไปเดินขบวนประดุก็ไม่หยุด คนก็ไม่หยุด คนมีอำนาจก็ไม่หยุดไม่พอ มันก็เลยไม่หยุดมันเป็นทุกข์อย่างนั้นอ่ะพอมันไม่หยุดถ้ามันหยุดมันจบหมด หยุดอะไรหยุดทุกอย่าง ส่งไม้ต่อให้คนอื่นเขาวิ่งคนอื่นเขาอยากวิ่งวิ่งไป ถ้าหยุดมันก็จบมนุษย์ แต่มันโง่ไงว่าไม่มีกูมึงจะรู้สึกจะกูคนเดียวกูสำคัญกูเก่งกูแน่อะไรก็กูอะไรก็กูบ่นดีกว่า พอเป็นขึ้นมาอะไรก็กูอะไรก็กู มึงไม่มีกูเถอะนะมึงจะรู้สึกกัน น้อยเนื้อต่ำใจ พอเขาไม่ว่าดีก็น้อยใจเสียใจพอหยุดไม่เป็น ถ้าหยุดแล้วไม่ต้องไปเสียใจก็ไม่เสียกายก็ไม่เสีย วาจาก็ไม่เสียมันหยุด เพราะนั้นความหยุดเนี่ย เป็นแก่นศาสนาเลย เราหยุดแล้วองคุลีมาน แต่ท่านสิยังไม่หยุด คำคำนี้ลึก ชาวพุทธเรานำมาทำบ้างหัด เบรกหยุดจะได้ไม่ไปชนก้น จะไม่ถูกเขาชนก้น จะไม่ไปเฉี่ยวไปชนเขา ไอ้นี่คือแก่นศาสนา ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง